สวัสดีครับ ใน iOS 15 Apple ได้เพิ่มการตั้งค่าขนาดการแสดงผลของตัวอักษรสะดวกใช้ ที่สามารถเลือกตั้งค่าสำหรับแต่ละแอป หรือทุกแอปได้อีกด้วยครับ เช่น ในขณะที่ใช้งานแอปใด ๆ เมื่อเปิดศูนย์ควบคุมขึ้นมา แล้วแตะตัวเลือกปรับขนาดข้อความ เพื่อนๆจะเห็นตัวเลือกด้านล่างที่เราสามารถเลือกปรับขนาดตัวอักษรเฉพาะแอปที่ใช้งานอยู่ หรือปรับขนาดตัวอักษรสำหรับทุกแอปได้เลยครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ครับ วิธีใหม่นี้สะดวกและใช้งานได้คล่องตัวยิ่งขึ้น โดยการปรับแต่งการตั้งค่านี้ครอบคลุมทั้งระบบเลยครับ เช่น เลือกปรับขนาดเฉพาะตัวอักษรในหน้าจอ Home หรือปรับสำหรับทุกแอป ก็สามารถทำได้เช่นกัน ซึ่งคุณสมบัติในลักษณะนี้ใน iOS ก่อนหน้านี้ไม่สามารถทำได้แบบนี้มาก่อนครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนนี้ขนาดตัวอักษรในหน้าจอ Home มีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วครับ แต่สำหรับขนาดตัวอักษรในแอปต่างๆ จะมีขนาดเดิมตามที่เราตั้งค่าเอาไว้ วิธีตั้งค่าแบบใหม่นี้สะดวกและน่าใช้สุดๆเลยครับ อยากปรับแต่งแยกสำหรับแต่ละแอปยังไงก็ทำได้ตามใจคล่องตัวสุดๆ นี่เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ใหม่ของ iOS 15 ที่มีประโยชน์มากๆครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ